ครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้พิกัดมหายศก็ยังอยู่ในตัวเมืองอุบลราชธานีอยู่ครับพี่น้องผม ก็มา พาพี่น้องมาเที่ยวครับกับบรรยากาศต่างๆ สถานที่ต่างๆ ของอุบลราชธานีมื้อนี้มหายศจะพาพี่น้อง มาเบิงแหล่งการเรียนรู้ทางการศึกษาครับ มหาวิทยาลัยราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับเบิงพื้นที่พิกัดทางเข้านะครับ แลนด์มาร์คนะครับหน้าทางเข้าของมหาวิทยาลัยครับสวยงามขนาดใดไปเบิ่งนั้นครับนำกันครับพี่น้องผมไปเบิ่งนำกันครับ มาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับ มื้อนี้มหายศพาเที่ยวจะพามาเบิ่งบรรยากาศ นะครับของมหาวิทยาลัย ราชธานีนะครับ ภาษาอังกฤษโอ้ ราชธานี University นะครับ ขออภัยเด้อถ้าออกเสียงผิดพลาดครับพี่น้อง เบิ่งนำกันครับนี่สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชธานีครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็เห็น ข้างหลังเป็นแลนด์มาร์คนะครับก็คือ นะครับเครื่องบินโดยสารนะครับ ซึ่งพักจากการใช้งานนะครับก็นำมาเป็น อีกสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ให้ท่านผู้ชมที่ผ่านไปมาได้มีโอกาสได้มาเช็คอินถ่ายรูปครับพี่น้องผมไปเบิ่งใกล้ๆนำกันครับพี่น้องผมไปเบิ่งนำกันครับ นี่คือบริเวณปากทางเข้ามหาวิทยาลัยราชธานีครับ จะเห็นไกลสุดโพ้นนะครับก็คืออาคารเรียนครับอาคารเรียนทรงโดมนะครับ เป็นรูปโดมที่สวยงามครับบรรยากาศเช้านี้เป็นบรรยากาศ ของการนำเสนอ นะครับ วิวธรรมชาติต่างๆนะครับของมหาวิทยาลัยราชธานีครับพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเพิ่นนะครับขอบคุณสถานที่นะครับ มหาวิทยาลัยราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับอ่ะ นี่คืออีกบริเวณแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับในการมาเช็คอินนะครับไปเบิ่งเครื่องบินใหญ่นำกันครับพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งเครื่องบินใหญ่นำกันไผบ่เคยเห็นเครื่องบิน มานำกันมานำกันครับพี่น้องผมนะครับพิกัดตั้งอยู่ด้านหน้าปากทางเข้ามหาวิทยาลัยราชธานีครับ นี่ก็ เอามาตั้งนะครับ เป็นแลนด์มาร์คให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้มาบันทึกภาพ นะครับ นี่โอ้สวยงามครับพี่น้องผม สวยงาม มหายศพาเที่ยวกับพาเลาะพาเบิ่งแหละครับพี่น้องผม <laughs> พาเลาะพาเที่ยวพาเบิ่งไปเบิ่งนำกันสถานที่ต่างๆนะครับสถานที่ต่างๆ นี่ คือบริเวณของมหาวิทยาลัยเพิ่นครับเปิด สอนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทครับอ้าว นะครับ เครื่องบิน โอ้ สวยงามครับพี่น้อง สวยงาม สวยงาม ใครอยากจะเข้ามาสัมผัสนะครับ มาเช็คอิน มาถ่ายรูปนะครับ ใครบ่เคยนั่งเครื่องบินก็มาเบิ่งนำกันนะครับ โอ้ย ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 <laughs> เพิ่นว่าใหญ่ ใหญ่ อ่ะ ขออนุญาตบาดคำ มานำเสนอ เป็นแลนด์มาร์ค สถานที่เช็คอิน บันทึกภาพสวยๆ ธรรมชาติสวยๆ กับบรรยากาศสวยๆ ของมหาวิทยาลัยราชธานีครับ ขออนุญาตเพิ่นในการถ่ายทำนะครับ ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชธานีก็เป็นเซ็นทรัลครับผม เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีครับ นี่ก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ถนนบายพาสที่มาจากศรีสะเกษนะครับ เข้ามายังตัวเมืองอุบลราชธานีครับ ก็อีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้องผม อีกบรรยากาศหนึ่งของเมืองอุบลราชธานี สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นี่เพิ่นจัดได้สวยงามครับพี่น้องผม จัดได้สวยงามตระการตาครับ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องมหายศพาเที่ยวนี่เด้อครับพี่น้องนะครับ มหายศพาเที่ยวพาเลาะไปชมบรรยากาศต่างๆ ของจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม นี่ไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งมาเบิ่งนำกันนะครับ เครื่องบินนะครับ เครื่องบิน แต่กี้บ่เคยเห็นเครื่องบินนี่แหละพี่น้อง พิกัดอยู่มหาวิทยาลัยราชธานีครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ เจ้าของสถานที่ที่เอื้อเฟื้อถ่ายทำนำเสนอสาระบันเทิงนะครับ ให้ท่านผู้ชม FC ของช่องมหายศพาเที่ยว ได้เบิ่ง ได้เช็คอินในบรรยากาศนะครับ ไปสิมาชมมาเที่ยวนะครับ อุบลราชธานียังมีสถานที่ท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ เชิงธรรมชาติ การศึกษาประวัติศาสตร์ วัดวาอาราม ยังหลายครับพี่น้องผม ยังหลาย นี่คือความเป็นอุบลราชธานี เมืองแห่งดอกบัวงามแม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ สนามบินนานาชาติ ประตูการค้าสู่อินโดจีน นี่เพิ่นว่าครับพี่น้องผม อ้าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้มหายศพาเที่ยวนี่เด้อครับพี่น้องผม คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ